สวัสดีท่านผู้ชมอีกคลิปอีกครั้งนะนี่คือรายการ FGR Game Review Mario Neko Part 2นะฮะหลังจาก part แรกนะได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะฮะเนื่องจาก part แรกมีคนแบบว่าแม่งเกรียนมากเคี้ยมากนะเกมเคี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะมันฮาดีนะฮะคนดูนี่พุ่งเป็นหมื่นเลยนะไลค์ก็ประมาณโอ้โหไลค์ก็เยอะคน sub ก็เยอะคอมเมนต์ก็เยอะนะฮะเราก็เลยทำ part 2ออกมานะฮะก็ต้องขอบอกแล้วว่าคลิปนี้นะฮะมีการใช้คำหยาบคายนะฮะซึ่งก็เป็นเพื่อความบันเทิงทั้งสิ้นนะฮะ นะมีเขาบอกว่าเกมนี้นะฮะคลายเครียดนะฮะไอคนส่งมานะฮะกูอยากจะไปตบหน้ามันจริงเลยฮะจะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงออกมาให้กูเล่นเลยไอ้สัตว์เนี่ยต้องบอกงี้เลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ คนดูก็ฮานะสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนะฮะก็ต้องเรียกอย่างนี้เลยนะฮะโอเคเรามารีวิวกันต่อเลยฮะหลังจากที่ผมมาด่าน3ฮะตาย-41นะฮะจากคลิปเก่านะฮะเราจะไม่มารวมในคลิปนี้นะฮะโอเคฮะเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ Mario Neko ติ้วติ้ว โอ้บุญชูบ ไอ้สัตว์ โอ้ เริ่มดักกูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องเห็นนะว่า-7นะฮะว่าผม high speed วิ่งมาเลยนะฮะ high speed วิ่งมานะฮะ คือเกมนี้ก็คือว่าเก็บที่อะไรไม่ได้เลยเก็บอะไรคือมึงตายนะฮะแบบเมื่อกี้นะฮะแบบนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยรอดเอาอีก เป็นอะไรที่ระยำมากฉะนั้นเราไม่เก็บครับเราไปต่อครับ เอ้าไอ้สัตว์ เชีย -10นะฮะนี่ก็รวมคลิปเก่าก็เป็น-50นะฮะ ตึ๊ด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 โอ้ yeah bitch โอ้เรียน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  ปิ้ง นี่คืออะไรไม่รู้ไม่ต้องสนใจนะเราอ่านไม่ออกฮะเป็นเกมของญี่ปุ่นนะฮะนี่ก็เหรียญ ริงโอ้ yeah bitch โอ้ โอ้ โอ้ดักกูรถออกเยี่ยมคือที่มึงเก็บไปเมื่อกี้นะคือ ที่เก็บไปก็คือมึงไม่ได้เลยนะฮะเพราะมึงต้องตายอยู่ดีนะฮะตอนนั้นก็จะมีไอหัวทุเรียนลงมานะไอหัวทุเรียนก็ลงไปตายนะฮะจากนั้นเราก็โดดมาตรงนี้ฮะ โดดมาตรงนี้ฮะ อ้าวชิบหายแล้วจะไปไงวะเนี่ย แล้วก็มีภาษาจีนให้อ่านนะแต่เราอ่านไม่ออกนะแล้วก็โดดมง ฆ่าเวลานะฮะ แล้วก็ไปไม่ได้ ตายห่านะฮะ ลงไปตาย step เดิมนะแล้วก็-12นะครับแล้วก็เกิดมานะฮะแล้วก็เก็บไปเชีย เชีย โอ้โห yeah bitch โอ้หลบได้นะฮะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากนะฮะ พอไอ้หัวทุเรียนลงไปแล้วนะเราก็ได้โอกาสนะเพ่นขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็โดดไปนะ แล้วลงมาเยี่ยนี่นะเออเอาไอ้สัตว์โอ้ล่วงอีกเอาใหม่นะฮะ เก็บเฮียนี่ก่อนโอ้ นี่เขาเรียก step เทพนะพวกเทพทำได้นะฮะ พวกไก่ทำไม่ได้โอเคฮะเราประมาณนี้ ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์โอ้ โอ้ระยำ หลบ พอดาวเราตกมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ปิ้งนะโดดมาโดดโดด โอ้จะบ้าเอ้ยรอดเอ้ย โอ้อ้าวอะไรวะเนี่ย โอ้ย bitch ไอ้เอาไอ้เหี้ย หล่นไอ้สัตว์ โอ้-16เราใช้ step เดิมโหต้องมารอนะโหเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะฮะ แล้วก็โดดขึ้นไอ้เหี้ยนี่เหมือนเดิมนะฮะโอเค และไอ้เหี้ยนี่เหยียบแล้วพังนะฮะ เอาไอสัตว์โอ้โห โอ้โห ตีนโอ้โหแค่อิฐก็ต้องมีหนามด้วยนะฮะ โอเคขึ้นไปครับโดดมาครับ แล้วไอ้เฮียนี่มันพังนะฮะ แล้ว แล้วตรงนี้ก็ห้ามหม่งนะฮะเพราะว่าหม่งแล้วมันจะเป็นเหรียญนะฮะแล้วเราตกไปเอ้ยธง เอาไอ้เหี้ย โอ้ยมันจะถึงธงแล้วมันจะไอ้เอา โอ้ชั่ว ตายห่านะฮะ มุด โอ้ยอดแดกนะฮะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่นี่ตรงนี้จะยากมากนะฮะไอ้เฮียนี่พังครับห้ามเหยียบครับโดดมาให้เฮียนี่ฮะแล้วก็โดดไปต่อนะฮะตรงนี้ก็ห้ามหม่งนะฮะเพราะมันมีที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ลงไปอ้อมไปเก็บธงเพื่อความฉลาดนะฮะ แล้วก็อย่างนี้นะฮะ เอ้ยไอ้เฮีย อ่ะอย่างนี้เอามองผิดอีกแล้วกูเอาตายตายเอาไอ้เฮีย สัตว์นี่ห้ามหม่งนะหม่งแค่เฮียนี่นะฮะแล้วก็มาเหยียบเฮียนี่ก็ลงทางนี้นะฮะ เอ้าโอ้โหโอ้ เฮียโอ้ยสัตว์ หัวทุเรียนบานเลยนะคือตรงนี้ห้ามลงนะมันจะมีผู้หัวทุเรียนนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็บ่นเฮียอะไรไม่รู้นะแล้วเหยียบเฮียนี่นะแล้วก็โดดขึ้นมานะแล้วก็อ้าว ไอ้เฮียจังไร โอ้โห ไม่ไหวนะครับเนี่ย โอเคเอ้า ตรงนี้ห้ามโดดนะฮะต้องมาโดดตรงนี้นะฮะแล้วก็โดดไปนะฮะ โอ้โห what the เฮ้ยมนุษย์หิน ว้าว เฮีย โอ้ยแม่งโยนกูลงไปเลยโอ้อุตส่าห์เจอ monster ใหม่แล้ว โยนกูเหรอโยนกู โยนกูออกหนีอ้าวเฮ้ยอ้าวไอ้ตัดโอ้ อะไรวะนี่กูมึงห้ามเหยียบเลยมึงกูหัวมึงเลอะครับ เท้ากูสะอาดนะไม่มีอะไรนะโอ้ยเบ็ดควายไปเลย โอ้จะหมดโอ้จะหมด ไอสัตว์โอ้โหตัวเหี้ยนี่ขี่เรือบินได้ด้วยฮะเนี่ย ไม่รู้มาก่อนเลยนะ แล้วเฮียนี่ก็มาแล้วก็ห้ามเหยียบนะฮะเพราะมันจะโยนลงไปข้างล่างนะฮะแล้วมีเรือมาแล้วก็เหยียบเฮียนี่ไอ้เฮียนี่ก็ตายนะฮะมาก็จะเจอหัวทุเรียนนะฮะแล้วก็โดดข้ามไปฮะ พ่องดิ พ่องไอ้ตัดโอ้โห โอ้ มีโดดขึ้นมาที่มือด้วยนะฮะ เออ แปะเหยียบได้นะฮะ แล้วก็มาเฮียนี่นะเมื่อกี้มันโดดนะฮะไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ยเกินโอ้โหไอ้เฮีย โอ้ยไม่ให้กูโดดนะครับอ๋อรู้แล้วโอ้ยเอาเฮียไอสัตว์ลงอีกเจริญละมึง นี่ เอ้า เฮีย พอโอ้ยโอ้โห อะไรวะลบ30แล้วรวมจากลบ11ก็เป็นตอนนี้เป็นประมาณลบ71นะฮะ อ้าว โอ้ อะไรอะไรอะไร อะไรครับอะไรครับคุณพับไปดูเลยครับ M ผมครับไม่ใช่ M คุณนะครับปิดก่อนครับ M ผมครับไม่ใช่ M คุณนะฮะโอเค นั่นทักมาใหญ่เลยนะทีนี้นะโอเคฮะ ปึ๊บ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 แต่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 ไป เรือบินตรูตรูรูแปะนะฮะ นะพอเยี่ยนี่มานะเราก็โดดกลับเดี๋ยวครับ พ่อกับมาจากไหนวะไอ้เหี้ย นี่ โอ้กูอะไรอะไรอาจจะเอาไงวะเนี่ย แม่งกูโดดกลับแม่งก็ดักไอ้มันกูอ๋อ เออไก่มาไก่มาไก่มา เงี้ยว ตายนะ อ้าวเหี้ยไอ้ เอาอะไรวะโอ้แม่งเด้งเองนะเมื่อกี้ไอ้บล็อกสีเขียวที่ผมเหยียบเมื่อกี้ผมไม่ได้กดกระโดดเลยนะ ไอ้เหี้ยนี่กระโดดข้ามไปฮะ แล้วก็โดดมาหาไอ้เหี้ยนี่ฮะแล้วก็โดดเหยียบไอ้เหี้ยนี่ฮะแล้วก็ลอยไอ้เหี้ยนี่มานะไอ้หัวทุเรียนนะหัวทุเรียนลงไปแล้วก็โดดเอ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ไม่แดกกูหรอกควายไปแล้ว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 วิ่ง speed high speed บูจูบูดู วิบได้ธงมานะฮะอันนี้เหี้ยเนี่ย อ่ะชิบหายละ อ๋อ นี่สปริงหรือเหี้ยอะไรครับเนี่ยโอ้สปริงแม่งแรงจัดเลยนะฮะโอ้เดี๋ยวดู นี่นะอย่าไปเคี้ยนี่ฮะแล้วก็ อุ๊ยอ้าว โอ้โห เฮ้ยเอา โดดโดดเอาโดดไปถึงอีกเอาไอสัตว์ โอ้โหเจริญเจริญโอ้ยจะอูมีซูเปอร์แมนด้วยนะ ซูเปอร์แมน ไอสัตว์เชี่ย โอเคโดนมาโดนมา ไอ้ นี่แปะ เอออ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โห แจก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 กูจะแจกอะไรหนาวะ โอ้ย นี่ นี่ เอ้ยกูขึ้นมาใหม่วะเนี่ย ลงไปสัตว์แล้วก็ลงข้างล่างเนี่ยฮะ เสร็จแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยมาโยนกูลงไปทำไม เหี้ยว แม่งโยนกูลงไปเลยนะเมื่อกี้อ้าวไอสัตว์โอ้โหพ่องตาย เชี่ย เฮ้ยห้ามเหยียบนะฮะโอเคเดินมา โอ้ยจะว่าจะ นี่อ้าวชิบหายละ ระยำแล้วมึง เฮ้ยหลบได้โอ้ไม่แดกเว้ย เอ้ยเอ้ยอย่าโยนกูอ้า เป็นไอ้มนุษย์หิมะเหี้ยไอ้พองอ่ะไอ้สัตว์ นี่ โอ้ย ตรงนี้นี่ยากมากนะ ไอสัตว์เอ้ย เจริญละมึงดันสามกู นี่เอ้า ผิดจังหวะอีกแล้วอะไรวะ ตรงนี้หลบยากมากต้องไปข้างล่างจะสะดวกกว่านะฮะ แล้วก็รอไอ้เฮี้ยนี่เดินมานะฮะ เอ้าไอ้สัตว์เอ้าโยนธงกูอีกเอ้าเจริญนะมึง เคลียร์ไม่ได้ละ มึงลงไปเลย เคลียร์ไม่ได้แล้วโอเค มันโยนธงกูลงไปแล้วกูจะเคลียร์ไงครับเนี่ย ไอ้มนุษย์หิมะเฮี้ยส้นตีน ตาย โอ้โห